นี่ นี่นะครับวันนี้ลูกค้ามาเติมอะไรนะครับ นี่ได้ยางไหนนะครับ แล้วก็ได้แบบชุดทรงชุดสีอะไรของดีมนะครับ งานเหมาไปหมดกองเนี่ยครับหกร้อยก็ได้ นี่โอ้ยรุ่นเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหถ่ายมากถ่ายมากถ่ายมาก
อะไรพี่บอย
โอ้โหดูดิ
อะไร
เออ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 พี่ไม่ได้ว่าอะไร ไปเรียกเอิญเท่าไหร่ดิ
ที่ไหน
ในโกดัง
ฮะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ข้างใน เออไอเอิญจะได้มาเก็บของให้ลูกค้า นี่นะครับ นี่ลูกค้าเยอะพอสมควรเลย มันได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ นี่โอ้ มา เติมของด้วยนะครับ ของเหมาด้วยนะครับ ใครจะมาเหมาของก็มา เยอะเลย
อันนี้มันก็จ่ายแยกเขาดิ
อืม
ให้ค่าเหรอ
หืม
ถ้าถามอีดีอีดีไม่รู้อะไรสักอย่างหรอก
ไอ้ไม่เคย